บุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดหนองคายที่ 58/2568 นะครับ เดินทางไปยังที่ทำการปกครองอำเภอแม่สรวยเพื่อบันทึกตามขั้นตอน ของกฎหมายนะสภาพร่างกายและจิตใจในสภาวะปกติญาติผู้รับฟังเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนาะเดี๋ยวผมจะบันทึกว่าผู้ใหญ่บ้านรับทราบว่าผมมาตามหมายนี้ โอเคตามนี้เดี๋ยวนั่งข้างในลูกพี่ นั่งข้างในได้
นั่งบะ
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
ให้ตำรวจ cover ไป
1212เข้าไปนั่งก่อน เดี๋ยวบอกพ่อเขาตามไปที่ ศูนย์ปกครองก็ได้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าทางอำเภอเขาประสานมาด้วยอาจจะใช้ที่ทำการของอส นะ เฮ้ยคือว่าเอานะ
ว่ากัน
เอามีสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่แล้วแหละ โอเค
ต้องหา
เบื้องต้นน้องมีสิทธิ์ตามกฎหมายทุกประการนะครับหนึ่งมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะคำให้การของตัวเราเองอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาสองมีสิทธิ์พบปรึกษาทนายหรือผู้ซึ่งเป็นทนายความสามมีสิทธิ์แจ้งญาติผู้ซึ่งไว้วางใจทราบในโอกาสแรกนะครับแต่ต้องไม่เป็นการขัดขวางการจับกุมเบื้องต้นเราทราบ รายละเอียดตามหมายเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยว ด้านหน้าครับ
ด้านหน้าได้ไหม มัน
ไปเลยตามมา ส่วนญาติหรือยังไงเดี๋ยวพ่อถ้าโทรหาถ้ารับสายเขาเราบอกว่าเราอยู่นี่เดี๋ยวพี่มีข้าวเลี้ยงเนาะ โอเคครับ